คุณพ่อคุณแม่หลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ทราบว่าเด็กที่มีพฤติกรรมที่ผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นการกลืนที่ผิดปกติหรือการหายใจทางปาก จะนำไปสู่ปัญหาโครงสร้างใบหน้าขากรรไกรที่ผิดปกติได้ น้องคนนี้นะคะ มีพฤติกรรมการกลืนที่ผิดปกติ และการหายใจทางปากทำให้เกิดปัญหาขากรรไกรล่างค่อมขากรรไกรบนนะคะ เมื่อน้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ ปัญหาโครงสร้างใบหน้าขากรรไกรก็จะดีขึ้นนะคะ
อันนี้คืออะไรคะ
เอ็ม อาร์ ซี
ว้าว เอ็ม
ใส่ทำไมคะ
อาร์ ซีเหรอคะ
ใส่ทำไมคะ ใส่เพื่ออะไรคะ
ใส่จัดฟัน
ใส่เพื่อจัดฟัน
ไม่อยากใส่เหล็ก
ไม่อยากใส่เหล็กแล้วก็ไม่อยากอะไรอีกคะ
ว้าว
ไม่อยากผ่าตัด
ไม่อยากผ่าตัด
ว้า
อ๋ออันนี้คือเป้าหมายของโมเดลใช่ไหมคะ
ว